เดี๋ยวครูขออนุญาตถอดแมสนะ อ่ะก็นะครับ อี พี นี้นะเป็น อี พี ที่เจ็ดแต่ว่านะครับเดี๋ยวครูจะทบทวนความรู้เล็กน้อยนะครับของ อี พี ที่หกไปด้วยนะก็คือเรื่องของหลักธรรมของศาสนาพุทธนั่นเองนะครับ หลักธรรมแรกนะครับที่เราเรียนกัน ก็คือเรื่องของศรัทธาสี่นะครับศรัทธาสี่ก็จะเป็นเรื่องของความเชื่อนะที่ประกอบไปด้วยเหตุผลนะครับ เอิญ นะ ศรัทธาในกฎข้อที่หนึ่งก็คือเรื่องเรื่องเชื่อในเรื่องของเอ่อกฎแห่งกรรมนะครับเชื่อว่ากรรมมีอยู่จริงเชื่อว่าเมื่อทำอะไรก็ตามนะโดยมีเจตนาที่ดีหรือว่าไม่ดีเนี่ยนะครับย่อมทำให้เกิดกรรมดีหรือว่ากรรมชั่ว นะครับสองเชื่อในผลของกรรมมันจะเชื่อมโยงกับอันนี้เชื่อแล้วว่ามีกรรม พอมาอันที่สองก็ต้องเชื่อด้วยว่ามีผลของกรรมถ้าเราทำกรรมดีผลของมันก็ได้เป็นผลที่ดีถ้าเราทำกรรมชั่วผลก็จะเป็นกรรมชั่วต่อไปสามเชื่อว่าสัตว์โลกมีกรรมเป็นของตนเองใครทำกรรมอะไรก็จะได้รับผลกรรมนั้นตอบแทนเช่นวันนี้สดๆร้อนๆนักเรียน ไม่ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโควิดนักเรียนเล่นกัน ทำกรรมดีหรือไม่ดีอันเนี้ย ไม่ดีส่งผลให้ โดนครูทำโทษนั่นคือผลกรรมที่นักเรียนได้รับถูกเปล่าเออนะครับสี่ เชื่อว่าพระปัญญาและการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าเนี่ยมีอยู่จริงนะครับก็เท่ากับว่าเชื่อว่าพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นจริงแน่นอนนะครับอันนี้คือหลักของศรัทธาสี่นะต่อไป นะครับเป็นเรื่องของ อ่านี่คือตัวอย่างเห็นไหมเมื่อเนี่ยรังแกเพื่อนเกเพื่อนก็จะโดนครูตำหนิโดนครูลงโทษ ต่อไปเรื่องของอริยสัจสี่นะครับครูสอนไปหลายรอบแล้วอริยสัจสี่เนี้ยนะครับมี ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคสมุทัยคือสาเหตุที่ทำให้เกิดทุกข์เช่นอันนี้เขาบอกว่าทานอาหารมากไปอันนี้คือสมุทัย ทุกข์ก็คือพอทานอาหารมากไปทำให้เกิดอะไรอ้วนอึดอัดใช่เปล่าพอมาต่อไป นิโรธก็คือหนทาง ที่จะเอ้ยมาสู่อันนี้นี่นี่ข้อปฏิบัติที่ทำให้เกิดการดับทุกข์ก็คือมรรคทำอะไรถึงจะ ออกกำลังกายทานอาหารแต่พอดีก็จะทำให้ไปสู่การเป็นนิโรธก็คือความดับทุกข์นั่นก็คือทำให้ร่างกายหุ่นดีแข็งแรงถูกต้องนะครับ ต่อไป เรื่องของไตรสิกขาไตรสิกขาคือการเจริญศีลสมาธิและก็ปัญญานะครับเราฝึกศีลให้อยู่ในกฎระเบียบในอยู่ในศีลห้า นะครับฝึกสมาธิให้จิตใจเข้มแข็งนะมีสติรู้ตัวอยู่เสมอแล้วก็มีปัญญาเพื่อการฝึกฝนปัญญาให้เกิดความรู้นะครับรู้จริงรู้แจ้งเห็นจริงนะอันนี้คือในเรื่องของไตรสิกขาอันนี้ที่ครูไปเร็วเพราะอะไรเพราะเราเรียนกันแล้วใน อี พี ที่หกนะแล้วก็สู่ภาระงานอันนี้นะครับใครที่ยังไม่ได้ทำนะทั้งกลุ่ม กลุ่ม A ที่เรียนอยู่ที่บ้านแล้วก็กลุ่ม B ที่เรียนอยู่ที่โรงเรียนนะครับใครยังไม่ได้ทำงานนี้นะไปตามทำด้วยนะครับงานนี้ห้าคะแนนนะ ต่อไป เนื้อหาใน อี พี ที่เจ็ดของเรานะครับเป็นเรื่องของหลักธรรมของศาสนานะครับเดี๋ยวครูใช้ปากกาไฮไลท์ก่อน นี่นะครับหลักธรรมของศาสนานะต่อจาก อี พี ที่แล้วนะครับ อ่ะหลักธรรมที่เราจะเรียนกันในสัปดาห์นี้นะครับนักเรียนเปิดหนังสือไปในหน้าที่สิบเจ็ด สิบเจ็ดครับสิบเจ็ด เปิดหนังสือเรียนของนักเรียนนะไปในหน้าที่สิบเจ็ดหลักธรรมที่ห้านะครับชื่อว่าอะไรครับอ่านพร้อมกันหนึ่งสองสาม
ลา
โอวาทอะไร
โอวา
โอวาทสามนะครับโอวาทสามก็คือ เอ่อเป็นหลักธรรมที่เป็นหัวใจสำคัญทางพระพุทธศาสนาสามประการนะครับ นะเป็นคำแนะนำคำกล่าวสอนแล้วก็คำว่ากล่าวตักเตือน นะครับ อ่าทีนี้ดูว่ามันมีอะไรบ้างอันแรกเลยคือ
การไม่ทำ
การไม่ทำความชั่วทั้งปวง นะครับการไม่ทำความชั่วทั้งปวงมันจะมีเบญจศีลแล้วก็อบายมุขสี่นะครับแต่เดี๋ยวเราก็จะเรียนกันไปเรื่อยๆนะอันที่สองโอวาทที่สองนะครับคือเรื่องของการทำความดีให้ถึงพร้อมก็คือทำความดีออกมาโดยจิตใจนั่นเองนะครับไม่ใช่ทำแค่สร้างภาพใช่ไหมเหมือนแค่ไม่ได้ เหมือนกับการที่ครูไม่อยู่แล้วนักเรียนเล่นกันอันนั้นคือไม่ถูกนักเรียนจะต้องทำทั้งที่ต่อหน้าครูแล้วก็ลับหลังครูด้วยถูกไหมครับ ต่อไปอันสุดท้ายโอวาทที่สามคือการทำจิตใจให้ผ่องใสบริสุทธิ์ก็คือการบริหารจิตเจริญปัญญานะการสวดมนต์แผ่เมตตานะครับต่างๆอ้าวทีนี้เรามาดูเมื่อกี้เราพูดถึงเบญจศีลใช่ไหมนี่เบญจศีล เบญจศีลเนี้ยอยู่ในหลักโอวาทที่หนึ่งคือการอะไรครับ
การไม่ทำความชั่วทั้งปวง
ถูกต้องการไม่ทำความชั่วทั้งปวงอ้าวมาดู เบญจศีลคืออะไรเบญจะแปลว่าห้า เอ้ยเบญจะแปลว่าห้าศีลก็คือศีลสรุปเบญจศีลก็คือศีลห้าใครเป็นคนนับถือศีลห้า พวกเราทุกคนคนไทยทุกคนใช่ไหมเออคนไทยทุกคนถือศีลห้าอ้าวมีอะไรบ้างมาดูกัน ข้อหนึ่งเว้นจากการฆ่าสัตว์นะครับนี่คืออ่านักเรียนดูภาพตามนะมันจะมีการกระทำแล้วก็ผลของการกระทำอันนี้เขาทำอะไรอยู่
กำลังแย่
แลแย่นกใช่ไหมกำลังจะทำร้ายนกผลของการกระทำเมื่อครูมาเห็นก็เป็นยังไง
ได้
เออโดนดูโดนด่าโดนว่าโดนทำโทษนะฮะสองเว้นจากการลักทรัพย์ นี่การกระทำกำลังลักขโมยของอยู่ผู้หญิงคนนี้กำลังเล่นมือถือโจรเห็นไม่ได้สนใจทำไงขโมยเงินสรุปผลของการกระทำคือโดน
ตำรวจจับ
โดนตำรวจจับถูกต้อง รอบที่สองเออนะ สามเว้นจากการประพฤติผิดในกามแปลว่าอะไรประพฤติผิดในกามแปลว่าอะไรแปลว่า มีลูกเออมีผัวมีเมียอยู่แล้วไปแย่งผัวชาวบ้านไปแย่งเมียชาวบ้านอันนี้เรียกว่าผิดผิดผัวผิดเมียหรือการประพฤติผิดในกามเนี่ยเห็นป่ะ คนเนี้ย เนี่ยผู้ชายคนเนี้ยมีลูกแล้วมีเมียแล้วแต่ผู้หญิงคนนี้เป็นไง มาอะไร เออมาแย่งไปเหมือนในละครเลยใช่ไหม สุดท้ายผลของการกระทำก็คือทำให้ผู้หญิงคนนี้เป็นยังไง
เดียว
เออเศร้าเลยต้องอยู่คนเดียวถูกไหมครับอันเนี้ย นะอะไร ก็อยู่กับลูกไงอยู่กับลูกนะเพราะว่าผัวไปมีอะไรไปมีเมียใหม่ไปแล้วนะครับ เออไม่ดีนะ สี่ เว้นจากการพูด เว้นจากการพูด
พูดมาก
พูดอะไร พูดเท็จแปลว่าอะไร
โก
พูดโกหกพูดปดพูดไม่พูดความจริงเนี่ย เว้นจากการพูดเท็จการกระทำเนี่ยเห็นไหมโกหกคนอื่นสุดท้ายทำให้เป็นยังไงไม่มีไม่มีใครเชื่อเลยต้องอยู่คนเดียวกลายเป็นเด็กเลี้ยง
แก
เด็กเลี้ยงแกะไม่ใช่เด็กเลี้ยงวัวนะ ต่อไปห้าคือ เว้นจากการดื่มสุราและสารเสพติดเอาดูการกระทำดื่มเหล้าหนักจนเมาผลของการกระทำก็ทำให้เกิด
รถชน
ไปขับรถรถไปชนนี่แค่ยังดีชนเสาไฟฟ้าแต่ถ้าชนคนตายเป็นยังไงด้วย
เสีย
เออคนอื่นตายด้วยทำบาปด้วยนี่ทำบาปใหญ่เลยฆ่าสัตว์ใช่ไหมมนุษย์ก็คือสัตว์เป็นสัตว์ประ สัตว์ประเสริฐเออ นะครับ อ่ะทีนี้
พลังงาน
การบ้านวันนี้ นะครับภาระงานของวันนี้นะครับ
คืออะไรคะ
อ่ะดู อยู่ตรงไหนแล้ว
อยู่อันนั้นไงอยู่อันนั้นไงนั่นไง
อ่ะ
ไม่ไง มันหาย
นักเรียนฟัง ภาระงานของวันที่สิบสองกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ เมื่อกี้เราเรียนเรื่องเบญจศีลถูกไหมเราเรียนวันละเรื่องพอนะครับให้นักเรียน เลือกเบญจศีลหรือเบญจศีลเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าอะไร
ไม่ใช่
ศีลห้านะเลือกศีลห้ามาหนึ่งข้อมีอะไรบ้างเว้นจากการฆ่าสัตว์ เว้นจากการ
ขอ
ลักขโมย
ดื่ม การดื่มสุรา
เว้นจากการประ ประพฤติผิดในกามเว้นจากการ
พูดเท็จ
พูดเท็จและเว้นจากการดื่มสุราและสารเสพติดมันมีอยู่ห้าข้อนะนักเรียนนักเรียนที่อยู่ที่บ้านฟังด้วยนะครับ นักเรียนเลือกมาหนึ่งข้อ พอเลือกมาแล้วเลือกที่เราชอบอะที่เราสนใจเขียนลงไปที่ครูบอกมาเมื่อกี้ห้าอย่างมีเว้นจากการฆ่าสัตว์เว้นอะไรพวกนั้นอะนักเรียนสมมตินะเลือกมาเสร็จแล้วให้นักเรียนทำการวาดภาพประกอบนะให้มันสอดคล้องกับสิ่งที่นักเรียนเลือกนะแล้วก็ระบายสีตกแต่งอะไรให้สวยงามเลยนะครับหนึ่งหน้ากระดาษในกระดาษสมุดนะหนึ่งหน้ากระดาษนะครับเสร็จแล้วนักเรียนก็ถ่ายรูปส่งมาในกลุ่มไลน์นะครับ นะทีนี้ดูตัวอย่าง ดูตัวอย่างนะครับ สมมุติครูเลือกข้อสองครูเลือกข้อสองคือเว้นจากการลักทรัพย์ลักทรัพย์ก็ลักขโมยของอ่ะนะครูก็เขียนมันจะต้องมีการกระทำแล้วก็ผลของการกระทำใช่ไหมนักเรียนก็วาดเลยจะวาดซ้ายขวาก็ได้หรือจะวาดข้างบนข้างล่างก็ได้
ขวาระบายสีไหมคะ
ฟังก่อนนะหรือจะเขียนข้างบนเป็นการกระทำแบ่งครึ่งสมุดใช่ไหมแล้วก็วาดรูปมา แล้วก็ข้างล่างเป็นผลของการกระทำนะครับตกแต่งให้สวยงาม ระบายสีนะครับวาดด้วยดินสอระบายสีจะตัดเส้นทำอะไรก็ได้ตามความสวยงามเลยนะครับนะมีอยู่ห้าข้อไม่ใช่ว่าเดี๋ยวมาถึงโรงเรียนทำข้อสองกันมาเหมือนหมดเลยไม่ได้นะครับนะ นะนักเรียนก็ย้อนกลับไปดูในวิดีโอมันมีอยู่ห้าข้อมีรูปมีรูปอยู่ห้าอย่างเลย
การบ้าน
นะครับการบ้านนะครับทำเลยก็ได้นะสำหรับวันนี้นะครับคลิปของ อี พี ที่เจ็ดก็จบลงเป็นเพียงเท่านี้นะครับนักเรียนก็ทำงานแล้วก็ทยอยส่งมานะครับสวัสดีครับ